ฟังแล้วอึ้ง ไม่คิดว่าพ่อกานต์ชัยจะพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับทางพ่อกานต์ชัยเนาะครับผมเนาะเอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี หล่าน้อย กันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานไปเห็นทางพ่อกานต์ชัยโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งและก็บอสโจ แบบนี้เข้าไปอ่านแล้วชวนซึ้ง พ่อกานต์ชัยได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ธนดลเครือโสมถึงอีหล่าน้อยกับบอสโจว่า ไม่มีบอสกับอุ๋งอิ๋ง ผมก็ไม่มีวันนี้ครับ โพสต์สั้นๆ แต่ได้ใจความเฮ็ดเอาแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะ ต่างเข้าไปคอมเมนต์พี่น้อง และผมเชื่อว่ายิ่งทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยยิ่งฮักพ่อกานต์ชัยมากยิ่งขึ้น ยิ่งเห็นถึงความจริงใจของพ่อกานต์ชัยมากยิ่งขึ้น ยิ่งพ่อกานต์ชัยจ้างงานด้วยเหตุผลนี้ ผมอยากให้พี่น้องไปฟังเหตุผลของพ่อกานต์ชัยที่จ้างงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้ปีหกเก้า ทำไมถึงจ้างเพราะอะไร อยากให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้กันก่อน เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันเนาะครับผม
งามนะครับสวยงามเป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธามากยิ่งขึ้นนะครับ
ข่อยลงทุนบ่ บ้านข่อยมันอยู่ไกล มันเป็นทุนถิ่นทุรกันดาร
หรือท่านจะนำดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้บูชา
อยากให้อุ๋งอิงไปเยี่ยมบ้าน ผมลงทุนจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง
องค์หลวงพ่อน้อย
วันที่ยี่สิบเก้ามีนาหกเก้า
นะครับองค์หลวงพ่อน้อย ที่อยู่ในมณฑปหลวงพ่อน้อยนะครับ
ผมก็อยาก ให้อุ๋งอิงไปบ้านเหมือนกันเพราะไม่ค่อย
เออ
ก็สามารถที่จะ
ได้ไปชัยภูมิ
เออ
กราบ
จ้างแล้ว
ลงทุนอีกแล้ว
ไหว้บูชาขอพรก่อนก็
ลงทุนอีกแล้ว
ปาดวันที่เท่าไหร่
แล้วกันนะครับขอพรเสร็จเราไปลุ้น
ยี่สิบห้าพฤศจิกายนหกเก้า
ไปลุ้นโชค
โอ้เป็นบาบอล
เราไปลุ้นโชคกับการ
อย่าได้ลื่นกัน
เป็นบาบอ
อยากให้อุ๋งอิงไปบ้านไหม
สอยดาว
สุดยอด
ยี่สิบห้า
เออ
เอาเพิ่นฝากพวกหน่อยมาให้
บาทของท่านเองนะครับลุ้นจาก
ขอโทษ
จักรยานยนต์
เก็บเงินไว้จ้างหมอลำ
ฮอนด้าเวฟ
เก็บเงินไปจ้างรับกินนี่ละ
ฮอนด้าเวฟสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะครับ
คือข่อยเป็นบ้าว่าพากันเป็นบ้าแล้ว
ฮอนด้าเวฟสีแดง
ฝากคลิปนี้ถึงบอสโจด้วยนะครับ
ป้า
ฝากคลิปนี้ถึงบอสโจนะ
ราคา
ผม
เพราะ
สี่หมื่นห้าพัน
เพราะผมจ้าง
เพราะอยาก
เก้าร้อยบาท
แล้วครับ
ผมอยากให้ไปบ้านผมผมก็เลยจ้าง
ปีนี้เราเปลี่ยนจากทองคำ
อยากให้บอสโจอุ๋งอิงไปบ้านและทีมงาน
แต่ว่า
ผมยิ่งใหญ่ไหม
ราคาใกล้เคียงกับทองคำ
ครับ
ใจผมใหญ่กว่าตับอีก
หนักหนึ่งบาทนะครับ
ตับผมใหญ่กว่าใจ
แต่ปีนี้ลุ้นจักรยานยนต์
คนอ้วนดิ
Honda Wave สี่หมื่น
พี่น้องคนละจังไหน
ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ
ปาด
เพื่ออยากให้ลูกสาวไปบ้านจริงๆนั่นนี่ที่ความรู้สึก
นอกจากนั้น ยังมี
อยากให้นางไปเยี่ยมบ้าน
รางวัลเครื่อง
เลยจ้างเลย เพราะว่ามันไม่มีคิวไปทาง
ปาด
เครื่องซักผ้านี่เริ่มตั้งแต่
โขงเจียม จ้างไปงานอะไรยังไม่รู้เลย
เครื่องซักผ้าอิเล็กโทรลักซ์
บ
หนึ่งหมื่น
จ้างไปงาน
ู
หกพันบาทหนึ่งเครื่อง
ยังบ่ทันหูอยู่
แต่อันนี้ข่อยจ้างข่อยเฮ็ดบุญกฐิน
นะครับ
บ่มีงานก็
เครื่องซัก
อยากเฮ็ด
จ้าง
ผ้าอิเล็กโทรลักซ์
บุญกฐิน
ไปให้
หนึ่ง
ครั้งแรกใน
พี่น้องเบิ่ง
หมื่นหกพัน
ชีวิต
ซื่อๆนี่ล่ะ
บาทหนึ่งเครื่อง
นะครับ
ฟังเหตุผลการจ้างงานในครั้งนี้แล้วอึ้งบ่พี่น้อง อยากให้อุ๋งอิ๋งไปเยี่ยมบ้าน อยากให้อุ๋งอิ๋งไปบ้าน ก็เลยตัดสินใจจ้างงานในครั้งนี้ว่าซั่นเดะ นี่คือเหตุผลที่พ่อกานต์ชัยจ้างงานเนาะครับผมเนาะ อ่า อยากให้อีหล่าน้อยไปเยี่ยมบ้าน อยากให้อีหล่าน้อยไปบ้านจักเที่ยหนึ่ง อยากให้บอสโจไปบ้าน แล้วก็อยากให้แถวบ้านได้เบิ่ง อ่า หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะไม่มีเจ้าภาพจ้างไปเล่นงานแถวนู้น ไทบ้านเนาะครับผมเนาะ คือจั่งบ้านบ่าวอีสานล่ะพี่น้อง ไทบ้านก็ได้ยินแต่ข่าว ยินแต่เสียงร่ำลือมาเนาะครับผมเนาะว่า อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีแบบนั้น ม่วนแบบนี้เนาะครับผมเนาะ แต่ไม่เคยมีโอกาสได้ดูแบบสดๆ ได้เบิ่งหน้าเวที วัยรุ่นนี่ยังพอมีโอกาสเนาะครับผมเนาะ ยัง ยังสามารถแบบเดินทางไกลได้ อ่า แต่ผู้เฒ่านี่ติพี่น้อง ลางคนอยากเบิ่งเนาะครับผมเนาะ แต่ไม่ได้มีโอกาสได้ดู อันนี้เข้าใจความหมายของพ่อกานต์ชัยเนาะครับผมเนาะ อยากให้ไทบ้านได้เบิ่ง อ่า พี่น้องทางพู้นอาจจะยังไม่มีโอกาสได้ดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงในยุคนี้ หลายคนอยากพบพ้อ อยากเจอตัวจริงของอีหล่าน้อยเรา แต่ไม่มีโอกาสที่จะได้เจอ ผู้เฒ่าทางบ้านบ่าวอีสานกันพี่น้องหลายคนเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหล่า อยากพบพ้อตัวจริงเนาะครับผมเนาะ แต่บ่มีโอกาสพี่น้อง ถ้าบ่าวอีสานถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะครับผมเนาะ จะจ้างมาเล่นอยู่แถวๆบ้านบ่าวอีสานเลย อยากให้พี่น้องเนาะครับผมเนาะ ทางไทบ้านแถวนี้ได้เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกันพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดกันแล้วกันเนาะครับผมเนาะ ส่วนพ่อกานต์ชัยนะครับผมเนาะ ทำให้เกิดขึ้นจริงได้ อันนี้ก็ดีใจทาง อ่า พี่น้องทางอุบลทางบ้านพ่อกานต์ชัยเนาะครับผมเนาะ จะได้มีโอกาสได้เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ก็ต้องอดใจรอแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ปีหกเก้าเนาะครับผมเนาะ ที่พ่อกานต์ชัยจากการจ้างงานไว้ เหตุผลหลักๆก็คือ อยากให้อีหล่าน้อยไปบ้าน และอยากให้ไทบ้านได้เบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเอ้ย เหตุผลของพ่อกานต์ชัย ประกอบกับโพสต์เนาะครับผมเนาะ ถ้าไม่มีบอสบ่มีอุ๋งอิ๋ง ผมไม่มีวันนี้ของพ่อกานต์ชัย ยิ่งทำให้ เอฟ ซี หลงฮักและศรัทธาในโตของพ่อกานต์ชัยมากยิ่งขึ้น เชื่อว่า เอฟ ซี พลังเงียบเนาะครับผมเนาะ เอฟ ซี ต่างๆของอีหล่าน้อยเรา ยิ่งเชื่อมั่น ยิ่งศรัทธา ยิ่งฮักพ่อกานต์ชัยหรือยายไล่เนาะครับผมเนาะ มากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน ผมเห็นหลายๆคนพี่น้องออกมาโพสต์ผ่านบ้านฮักหลายๆหลัง ขอเสียงคนฮักพ่อกานต์ชัยแหน่ ขอเสียงคนฮักยายไลแหน่เนาะครับผมเนาะ ณ ขณะนี้มีคนออกมาโพสต์เต็มเลยนะครับผมเนาะตามบ้านฮัก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่อีหล่าน้อยเฮาฮักศรัทธาเนาะครับผมเนาะ บ่แพ้ไผอย่างแน่นอนสำหรับพ่อกานต์ชัย อีหล่าน้อยฮักพ่อกานต์ชัย และผูกพันกับพ่อกานต์ชัยเนาะครับผมเนาะ เหมือนคนในครอบครัวเด้พี่น้อง ฮักแพงกัน ฮักเอ็นดูกันเหมือนคนในครอบครัว อ่า สำหรับอีหล่าน้อยเฮากับทางพ่อกานต์ชัย พ้อกันยามใดได้พูดคุยกันยามใดก็ม่วนยามนั้น เมื่อคืนที่ผ่านมาพี่น้องก็มีคลิปตาฮักตาฮักของทางพ่อกานต์ชัยกับอีหล่าน้อยเฮาออกมาคือกันเนาะครับผมเนาะ หลังเวทีเพิ่นใส่ชุดให้พ่อกานต์ชัยแล้วก็เต้น สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้แฟนคลับ FC นะครับผมเนาะที่ได้เบิ่งคลิป สร้างบรรยากาศพี่น้องหลังเวทีแบบพี่น้องสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้กับคนในองค์กรให้กับอ่าทีมงานนะครับผมเนาะหลังเวทีได้หัวได้ยิ้มไปนำกันพี่น้อง ถือว่าเป็นการสร้างความสุขสร้างบรรยากาศเนาะครับผมเนาะพี่น้องก็ไปหาเบิ่งคลิปจากเนาะครับผมเนาะหลายๆช่องได้พี่น้อง ช่องเสี่ยนนท์ช่องน้องเบียร์ช่องรักเนาะพี่น้องแล้วก็อีกหลายๆช่องที่ถ่ายคลิปณขณะนั้นบอกได้เลยว่า ยิ้มตามอย่างแน่นอนหัวเราะตามอย่างแน่นอนอีหล่าน้อยเฮากับพ่อกานต์ชัยเนาะครับผม ครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะอ่าเห็นคลิปนี้อ่าได้เบิ่งคลิปนี้เห็นโพสต์ของพ่อกานต์ชัยยิ่งหลงรัก พ่อกานต์ชัยมากยิ่งขึ้นบ่พี่น้องยิ่งฮักกันมั่นแก่นมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าเนาะครับผมเนาะสำหรับ FC ของอีหล่าน้อยเฮากับพ่อกานต์ชัยเอง รักศรัทธาและเชื่อมั่นนะครับผมเนาะว่า นี่ล่ะ พ่ออีกหนึ่งคนที่ดูแลลูกสาวแบบจริงใจเบิ่งแยงอีหล่าน้อยเฮา แบบจริงใจเนาะครับผมเนาะสำหรับทางพ่อกานต์ชัยอันนี้คือความรู้สึกของบ่าวอีสานเนาะครับผม ส่วนพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ความคิดเห็นของ ทางพี่น้อง FC ของอีหล่าน้อยได้เนาะครับผมเนาะ ครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทั้งสองบ่าวอีสานเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม